จั่งใดแม่ๆ เคลียร์ตัวเองเพิ่งเสร็จจ้า เมื่อคืนตื่นตี 3 นะ ว่าสินอนต่อ อุ๊ย 9 โมงเช้าเมืองไทยแล้วเนาะ ไปทันฟังเพิ่นบวงสรวงนะคะ เสาเอกเสาโท ปลื้มปิตินำคักนะคะ โอ้ย แจกอั่งเปาซองแดง เรี่ยไรเข้าแถวเนาะ แล้วก็อาหารโรงทานนะคะ โอ้ย แบมแบม แม่สมหญิงแล้วก็แม่ฮักหลายๆ ท่านนะคะ เนาะ ผอ.สวีเดน อนุโมทนาบุญนำ ป๊าด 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 ใกล้จะถึงวันกำหนด ครบรอบ 1 ปีในระยะ 1 ปีนะแม่เอ๋ย พ่อเอ๋ย ปลาบปลื้มปิตินำบ่สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เด็กผู้ชายอายุ 24 ปีเนาะ 25 กับ 10 ปีนี้แล้วว่า คือเจริญรุ่งเรืองคัก ดังปากว่านะคะ และการกระทำของเขาทำให้เราปลื้มปีติเนาะ มีแต่ผู้สนับสนุนนะ พลังหลักร้อย 29 บาท กะ โอ้โห เนาะ กลุ่มปิดตอนนี้ก็จะ 6,000 แล้วนะคะ พี่น้องขา 6,000 ก็ตกเท่าใดแล้วนะ ค่อนล้าน สุดยอดหัวใจที่ฮักผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผยบ เนาะ กับลูกๆ โตเกียว ปาดโธ่ บอกเลยนะ ยายจ๋านอนบ่ได้ นอนเบิ่งเพิ่นเมื่อคืนนี้แหม ก็เลยได้โพสต์ตอนตี 3 กว่าว่าเถอะ <laughs> สวยงามงดงาม พี่น้องงดงามเนาะ ชีวิตมีความสุขนำเพิ่นแท้ๆ นะคะ ฉันสะออนเขาจะร้องเพลงคู่กันมื้อแลง หมวดโจ เอา <laughs> ก็ซ้อมสุดพลัง สาวแอนก็ซ้อมจนคอแตกเหงือดไหลนะ โอ้ย อันนี้หยอกกันนะคะ อันบ่าวสกายเฮาไปอยู่สังใดละมื้อเนี่ยนะคะ อันผู้กองผู้หมวดเฮาก็มานะคะ สนุกสนาน สนุกสนานนะคะ สีสันพี่น้องขา ชีวิตถ้าเรามองเป็นความสุขมันก็คือความสุขนะคะ แต่ถ้าเรามองแล้วหมั่นไส้หมั่นเขี้ยวเนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดเอาที่สบายใจนะ สำหรับเรื่องนี้เนาะ โอ้ย ตอนนี้น่าจะพักนะคะ <laughs> โอ้ย โอ้ย นะคะ บ่าย 2 คนคือมาปูสาดไวแท้ละพี่น้อง คอนเสิร์ตเริ่ม 1 ทุ่มนะ <laughs> เอ้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วิถีเสาเอกเสาโท ฟังเสียงเทศน์บวงสรวงเพิ่นนะ โอ้ย ม่วนสนุกใจ เย็นนี้อย่าลืมนะคะ กลุ่มปิดเนาะ ดารารับเชิญตลกคณะดังเพชรโนนตุนนี่ก็ โห คือสิหัวเราะกันคักละมื้อเนี้ยนะ คือสิหัวเราะกันคักละทีเนี้ย เนาะ พี่ดิวก็มาโชว์ด้วยนะคะ แถมเพชรโนนตุนนี่ติ บอสโนต บอสโนต <laughs> <laughs> รอดูคอนเสิร์ตเย็นนี้นะคะ พี่น้องขา แม่แม่รุ่นใหญ่สายออนไลน์ ยิ้มปลื้มปิติไปนำคักนะคะรอดูความสุขรอยยิ้มของเด็กๆ วันนี้ของลูกๆค่ายโตเกียวเต็มวงตั้งแต่ 1 ทุ่มถึงตี 1จ้ามานะคะมีความสุขกันหมู่เฮา